ร่างกายคนเราอ่ะประกอบด้วยน้ำสองในสามส่วนหรือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเรา น้ำจึงจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราอย่างมากแทบทุกคนคงจะเคยดื่มน้ำที่เขาบรรจุขวดตามร้านทั่วไปนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าน้ำมันมีวันหมดอายุด้วยเหรอ แล้วทำไมต้องมีวันหมดอายุระบุไว้ที่ข้างขวด คำตอบของเรื่องนี้คืออย่างนี้นะครับทุกคน น้ำเนี่ยไม่ได้หมดอายุแต่ภาชนะที่บรรจุน้ำต่างหากที่มันหมดอายุ แม้น้ำจะยังคงบรรจุอยู่ในขวดที่ปิดฝาสนิทและคงความใส แต่เมื่อผ่านไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยขวดพลาสติกที่ใช้บรรจุอยู่เนี่ยจะปล่อยสารพิษที่ละลายปะปนออกมากับน้ำซึ่งตรงนี้จะเสื่อมสภาพได้ง่าย เมื่อถูกแสงแดดหรือความร้อนรบกวนนะครับ การที่ขวดน้ำต้องทนอยู่กับสภาพอุณหภูมิที่สูงแบบนี้ก็ย่อมส่งผลให้เกิดการทำลายโครงสร้างของพลาสติกได้ง่ายมากขึ้นนะครับทำให้พลาสติกที่บรรจุน้ำเนี่ยเสื่อมคุณภาพลง และยิ่งปล่อยสารพิษปนเปื้อนมาในปริมาณที่สูงมากขึ้น เมื่อบรรจุภัณฑ์สูญเสียคุณสมบัติบางอย่างไปแล้วเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไป และส่งผลกระทบโดยตรงต่อน้ำที่สัมผัสใกล้ชิดกับบรรจุภัณฑ์ตลอดเวลา ย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อน้ำที่สัมผัสใกล้ชิดกับบรรจุภัณฑ์ตลอดเวลา จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงไม่ควรดื่มน้ำที่หมดอายุแล้ว และก็ทำไมจำเป็นต้องมีวันหมดอายุระบุไว้ที่ข้างขวด ก่อนที่เพื่อนๆซื้อน้ำดื่มทุกครั้งเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าน้ำที่เราดื่มนั้นหมดอายุแล้วหรือยังสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยปัญหาเรื่องน้ำข้อไหนพิมพ์ทิ้งท้ายไปในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วผมจะหาคำตอบมาให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ